Co-llection Online Thesis Exhibition
สวัสดีครับ ผมบูนะครับ จากเอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมชั้นปีที่ 4 ครับ วันนี้นะครับบูก็อยากจะมาเชิญชวนทุกๆคนเนี่ยให้มาร่วมงาน Thesis Co-llection COSCI Innovation Day นะครับ ก็จะเป็นผลงานของนิสิตทุกๆ หลักสูตรทุกๆ วิชาเอกครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะจัดในรูปแบบของออนไลน์ Thesis Exhibition นะครับ ก็จะจัดในวันที่ 24 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคมครับ ซึ่งสามารถติดตามไลฟ์สดของงานนะครับได้ในวันที่ 23 พฤษภาคม ถึง 24 พฤษภาคมนะครับ ผ่านเพจ Facebook COSCI SWU ครับ และสำหรับใครที่อยากติดตามหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook COSCI SWU นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุก แล้วก็มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ
Co-llection Online Thesis Exhibition ติดตามผลงานนวัตกรรมสื่อสารของนิสิต COSCI ได้ตลอดแล้วตั้งแต่วันนี้ พร้อมร่วมชมการนำเสนอผลงานจากตัวแทนนิสิตในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมนี้ที่ Facebook Page COSCI SWU